นินยอดชายชนกับโนตศักดิ์ณรงค์ชัยนินยอดชายชนโนตศักดิ์ณรงค์ชัย คู่เอกพิเศษกับคู่เอกพิเศษประจำวันประจำรอบประจำเดือนนะครับ ดำนี้คือนินยอดชายครับของผู้ใหญ่บุญศรี น้องสีควันหัวไส้นะครับของผู้ใหญ่บุญศรีน้องสีควันหัวไส้ โนตศักดิ์ณรงค์ชัยกับโนตศักดิ์ณรงค์ชัยก้องนายนารงนาวงกับก้องนายนารงนาวง ครับนินหรือโนตสักครู่มีคำตอบกับโนตเป็นโนตข้าวนะครับ บันทึกเทปวันที่จะนำเสาธงนะครับถึงกูเอกสำคัญกับผู้สำคัญของรายการนะครับ ระว่างขายโคจากน้องซี่ควันหัวไส้นะครับน้องซี่ควันหัวไส้ กับนาวงกับนาวงจังกับนาวงวยอด ตัวดำนี้จากน้องซี่ควันกับน้องซี่ควัน โนตจากตรังนะครับจากตรัง เป็นวัวที่ชายปลายยอดนะครับแทงจัดแทงจานแทงเร็วแทงเจ็บนะก็บอกว่านั้นแต่ตกสถานการณ์ขนาดนี้ตกเป็นควายเสียเปรียบตกเป็นรองนะครับตัวดำนะครับ ก็บอกว่าวัวเดินทางดีว่านะครับ ปีพิเศษประจำวันประจำรอบประจำเดือนครับ ดำวัวแทงนะก็บอกว่าแทงเร็วแทงจัดแทงจานครับ ก็บอกแทงช่องที่ไหนแปดรูนะครับเพราะว่าแบบนั้นครับ <laughs> ตั้งรู้กันนั่น <laughs> นี่ 15 นาทีเด็กก็ว่าถ้าแทงไม่เข้าแทงไม่บาดเจ็บก็ว่ารีบโดดนี่ไปอยู่ใกล้ตรงข้ามก็ว่าไปนั้นครับ บรรดาเซียนวัวก็ว่าไปนั้นครับ จนบัดชนีดำยังไม่ได้แทงที่ครับ
โยนกันหนังใจรู้ว่าแก่มา
นี่แทงเลยครับ ดำวัวแทงกับวัวแทง ไอ้นิ่นเลี้ยวกันแทงกัน เหมือนกัน ไฟข้าวกับ ไอ้ข้าวดันมา ผ่านแล้ว2 นาทีกับจนบัดนี้ควายดำยังไม่ได้แทงแต่แผลที่ แทงกับแทงอ่ะ ปลายยอดเทียบเข้าไป เทียบเข้าไป นี่โดนเลยล่ะครับ โนจะก้าวไปมัดกับตัวนินแทงดักเลยครับ นินน้องซี่ควันกับของผู้ใหญ่บุญซื้อจากน้องซี่ควัน ไอ้โนจากหน้าวงกับโนจากหน้าวง ชื่อว่าโนตศักดิ์ณรงค์ชัยกับโนตศักดิ์ณรงค์ชัยของนายณรงค์นาวง ดำคือนินยอดชายดันไป ไอ้ข้าวไหลกันไป คู่นี้เสมอกันอยู่ที่เสมอนาทีนี้ครับนี่ก่อนว่าง ดำเป็นรองนะครับดำเป็นรองนาทีนี้อยู่ที่เสมอ นี่หิ้วเลยครับหิ้วบางๆหิ้วก็ติดเลยครับติด เดินกระดองอันติดกับติดปลายยอดกับปลายยอด เขาบอกเป็นจนดำดีว่าแล้วนาทีนี้ครับ ลูกเลี้ยวลูกกลางลูกปลายยอดกับดำจัดเจนว่าเลย นี่ปลายยอดกระตุกกับ เหลือแล้วนี่ แทงแล้วแทงแล้วแทงบีข้าง ไอ้ข้าวดันไว้ไอ้ข้าวดันไว้ไอ้ข้าวดันไว้ นี่ไอ้ดำกดไป นี่ดันไป เป็นวัวใจหมาก จะถูกหิวถูกนาวัวไม่ปลื้อเขาบอกว่านั้นครับนี่โดนใจเย็นๆติดซะหมดเลยครับใจหมาก หมุนกันกลางกัน ไอ้ข้าวดันไปบน ข้าวดันไปบน ไอ้ดำดันมา ดำดันไปไอ้ข้าวตานไว้ไอ้ข้าวพามาไอ้ข้าวพามา ข้าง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 ตานไว้ไม่ไหวไอ้ดำตานไว้ไม่ไหวไอ้ดำตานไว้ไม่ไหว นี่กัดไปบนไอ้ดำได้จังหวะอัดไป กดไป กด นี่ ไอ้ดำอัดเข้าไป ไอ้ดำโดนไอ้ดำโดนดำโดน ดำโดน ไอ้ดำดันไว้ นี่ปลายยอด ดำใช้ปลายยอดน้อยลงหลังนาทีที่ป้าครับ
เซียนเล่นได้แล้วเอาไปไหนเนี่ยเซียน
โดนแล้วโดนแล้ว ปลายยอดมี ข้าวได้ ไอ้โน้ตได้ นี่ไอ้โน้ตพัก ผ่านแล้ว18 นาทีกับ18 นาทีได้จังหวะอัดไปวันนี้ ต่างควายต่างมั่นใจแล้วก็ว่าตัวเองจะต้องมาทีนึง นี่ปลายยอดยังไม่ กระดุงกับสองดอกครับ ไอ้โน้ตโดนกับสองดอกครับ ยังรุ่นไปยังรุ่นไป ไอ้นี่ยังตานะเมื่อตัวดำจะตาหน่อยมันไปมั้งนี่จะทำไอ้ดำไอ้ข้าวติดตลอดไอ้โน้ตติดตลอด ไอ้โน้ตไม่ได้ใจประโยชน์ดี นี่ประโยชน์ เลียดไปเลยของควายดำ นี่ประโยชน์ไล่ยอดสองดอกสามดอกสี่ดอก สี่ดอกนี่ไอ้ข้าวกับตัวว่าห้าดอก ภายใน21 นาทีครับ21 นาทีนี่ประโยชน์ไอ้นิ่นยังมี นี่ไอ้ข้าว ไอ้ดำปลายอด ดำกับปลายยอดมีแต่ห่างๆเต็มที่ นี่ปลายยอดเคลียร์ไป
เล่นไม่ตู้เลย
กดไป ไฟดำปลายยอดยังมีปลายยอดยังมีอะไร25 นาที25 นาทีปลายกำลังจะผ่านนาทีที่26ไอ้ข้าวมีปลายยอดไอ้ข้าวมีปลายยอดไอ้ดำโตมา ข้าวคือโนดกับโนดศักดิ์ณรงค์ชัย ดำคือนินยอดชายนะครับ
ออกอยากกอดำเต็งเอาเลย
26 นาทีไอ้ดำอัดเข้าไป3 ดอก 4 ดอก ครับไฟดำก็ได้จังว่ากันใส่เข้าไปเหมือนกัน ไอ้ข้าวดันมา ค่อนข้างจะ ได้นำนักเลยก็คาดความคมความชัดกับควายดำจำไปพลักค้างไปนี่ ไม่เหม็นไม่ย่ำไม่ได้นำนักไม่คมไม่ชัดไม่ลึก โน้ตเป็นว่าต้น โดยสัญชาตญาณอยู่แล้วเลยไม่มีสะดุ้งสะเตือนอะไรเห็น ไอ้โน้ตอันนี้แกมาการนั้น ได้จังหวะ นี่ ได้เข้าไป
เหนื่อย เหนื่อย
นี่ไอ้ดำลุกเรียกไปเลย
เป็นไม่ไป ก็ดำนา เป็นไม่ไป
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งก็จะฝึกฝนอยู่
เที่ยวลองมือเที่ยวลองมือเจ็บ
ไอ้ดำยังพลักไว้ ปลายยอดปลายยอดปลายยอด ไม่มีน้ำหนัก ใช้ความแม่นยำ28 นาทีกับอะไร28 นาที ยังไม่เห็นลูกไหนดีว่ามันใส่เต็มเต็มนักดอกที่
เท้า
ลักไปเรื่อยแตกไปเรื่อยแต่ก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีความคมไม่มีความแน่ชัด ยังกรอกเคลียกันอยู่ไอ้ดำยังมีปลายยอดบางๆ นี่ ไอ้โน้ตพยายามพา นี่ปลายยอดปลายยอดไม่คมไม่ชัด ไปล้าง
เรียนได้กูแหละ
ผ่านแล้ว30 นาทีกับในสังเวียน30 นาที
เอาก่อนเพื่อ อยู่เขาอากาศที่พก
30 นาทีผ่านแล้ว
ที่มาแล้ว
นี่ไอ้ดำยังใช้มา ไอ้ดำไม่ได้ชักออกมานะครับ ตีรัวตีรัวตีรัวเนาะ
คนรัวดีว่าข้าวมันจะลงมาที่ครับ
ตีรัวกับตีรัวไม่ยอมลง
เดี๋ยวปาตู้ว่าข้าวมันจะลงจะด้วยนะครับ
นาทีนี้ควายข้าวกับควายโนดศักดิ์ณรงค์ชัยได้เปรียบเยอะนะครับ นี่ลงไปนอนเองแม่งเลย
โอ้ยตายเลย
นี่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 หนุ่ยเมาอัน หนุ่ยเมาหนุ่ยเมาอัน นี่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 ขึ้นไปแล้วเนี่ยวัวเยอะว่าจริง
เมาไม่ต้องรอเลย
นี่นี่นี่ ตอนนั้นหนุ่ยเมาอัน
มาลงไปมาลงไป
ไอ้ดำไปล่างเลยครับนาทีนี้ดำไปล่างจัดเจนขึ้นครับ นี่ไปล่างแหลนเลยครับวันนี้32 นาทีครับ32 นาที32 นาที
เดี๋ยวไปด้วยนะจะเข้ามันลงไปด้วย
32 นาทีห้ามคนขึ้นรัวนะครับ ปากหลอกับปากห้าครับควายนินลีน้อยแล้วควายนินลีน้อยแล้ว ทานไม่ไหวกับควายนินกับแรงไม่ถึงกับแรงไม่ถึง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเจ้านายหนุ่ย มันมากับความเมา <laughs> ไม่ใช่มันมาความมืดมันมาความเมา เมาได้ทีแปลดแปลดแต่เจ้านายหนุ่ย ลิ้นล้อได้ดักคืบแล้วควายดำ นินน้องที่ควัน
ยังสั้นยังครบนะครับ
ไปแล้วแต่กลางเราไม่ลอง ได้มาเดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวชัดเจน
เรียบร้อยหนึ่ง
33 นาที จากน้องสี่ควันกับจากน้องสี่ควัน แพ้นะครับชวนจากตรังกับจากตรังนาวงโนดศักดิ์ณรงค์ชัยตัวนี้เป็นควายชนะ โนดศักดิ์ณรงค์ชัยนายณรงค์นาวงวยอดก็เป็นควายชนะครับ แต่เสื้อสามารถด้วยกับได้เสื้อสามารถ เสื้อสามารถกับเสื้อสามารถ